การบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและที่ขาดไม่ได้เลยครับผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับ บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่สามมานี่เกมน่าจะเปิดเต็มตัวแล้วนะครับ ดูว่าน่าจะเป็นวงในส่วนใหญ่แล้วนะครับตาต้าเล็กก็เดินเบียดเข้าไปโอ้โหมีลูกเตะต่อยางลูกแทงแล้วก็จับปล้ำในยอดธงไทยก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเอามาดูกันแล้วครับใครจะยืนระยะใครจะแกร่งกว่ากันดูการจับนี่โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่แล้วครับ
น่าจะวัดกันที่ในครับยอดธงไทยนี่โชว์คีบน่ากลัวเลยครับ ประเภทฝีมือได้ในเหนียวอ่ะโอ้โหยกเข่าแทงเอ้ามีศอกด้วยครับ ตาต้าเล็กหรือตาต้าพอหลักบุญนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงครับวันนี้อ่ะเจอกับรุ่นพี่นัวเนียกันหักหักหักยังไม่ล้มครับ
โอ้โหดู ว่าวันนี้ดูครับอุ้ยมาศอกดักรอไว้เลยครับโอ้แต่ดูจับอือหือมาจังหวะนี้จับได้ดีเอาขวางขวางยกเข้าไปตาตาเล็กนี่ครับมายอดธงไทยยอดธงไทยตาตาเล็กโอ้โหสงครามเข่านี่ครับมากรรมการปรวัตรแยกออกมาก่อนแยกออกมาก่อน
โอ้โหดวลเข่าแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะครับตาต้าเล็กนี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับวงในนี่เวลาจับได้ขวางได้ก็แทงเจ็บๆเหมือนกันยอดธงไทยพยายามจะล็อกแล้วก็เด้งตีสู้มาดูนะครับจังหวะการไล่แขนการขวางโอ้โห ดูนะครับคู่ขี้สูสีเหลือเกินแล้วครับวงในตอนนี้
เอาละครับใครจะเป็นใครจะเป็นนักเลงเข่าตัวจริงครับคู่นี้ยัดไปครับเอาตีขึ้นมามันมันใกล้เชือกกรรมการประวัติกันเลยลากมากลางเวทีเดี๋ยวมาตีกันต่อครับแข้งขวานำทางมาก่อนครับตาต้ายอดธงไทยมาเล่นฝีมืออ้าวในในกดแขนพยายามจะชิงความได้เปรียบด้วยการขึ้นคอมาแกล็อกน่ากลัวเลยนะครับยอดธงไทยครับ
โอ้โหมานี่ครับ มาอ่ะตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกก่อน เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับตาตาเล็กแต่ดูโอ้โห มาใน ดูครับมาต่างฝ่ายต่างมั่นใจในวงในของตัวเองครับยกบ่ายตาตาเล็กดูยอดธงไทยยอดธงไทยตาตาเล็กเสียบคืนนี่ครับหาติดมุมแกะแยกออกมาก่อน
โอ้โหวงในนี่คู่ขี้เหลือเกินนะครับตาต้าเล็กนี่เวลาคล้องได้ขวางได้ก็เล่นเจ็บๆหนักๆทั้งนั้นนะครับโอ้ยลูกนี้เสียหลักล้มไปเองนะครับไม่เจ็บแต่เขินแล้วครับก็พยายามจะเดินเบียดจะชนเหมือนเดิมพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่สี่นะครับก็ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับตาต้าเล็ก มีหมัดนะครับออกแข้งแล้วก็จะไปปล้ำในแต่วงในนี่เวลาเข้าในจังหวะการจับนะครับของยอดธงไทยนี่โอ้โหดูว่าจับแข็งแรงเหลือเกินนะครับดูว่าจะเป็นงานหนักของ ตาต้าเล็กแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยครับ
ตาต้าเล็กต้องแก้เหลี่ยมจับให้ ให้ได้ครับเพราะว่าดูครับพอเข้าในนี่กดแขนอยู่เลยครับยอดธงไทย ในแกข้อแขนแข็งแรงมากนะครับแต่ว่านี่เป็นเพียงยกสี่นะครับเวลายังเหลือพอสมควรครับอ่ะตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับตีตีได้ไหมมาจับไปจับมาเนี่ยครับเหลี่ยมจับของยอดธงไทยครับเริ่มจะล็อกอยู่ครับ
อ่านี่ครับ ว่าดูแล้ววงใน มาไม่ได้เปรียบนะครับฝ่ายน้ำเงินเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวต้องหาอาวุธอื่นเข้าจู่โจมเข้าโจมตีครับสำหรับตาต้าเล็กฝ่ายน้ำเงินนะครับ นี่โอ้โหวันนี้แม่กางเกงสุดสวยเลยครับกางเกงของมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านของเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแล้วครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเรารวมถึงมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านในค่ำคืนวันนี้ด้วยขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายเอาจับมาจับอือหือแต่ว่าดูครับมาในเหลี่ยมจับอย่างที่คุณออสกับพี่อาลีแจ้งไว้เลยครับโอ้โหดูวันนี้ยอดธงไทยโอ้โหแขนแกนี่น่ากลัวจริงๆครับ
เรียกว่าวงนอกนี่ชกตั้งรับก็ชกได้ดีนะครับอาวุธมวย จุกจิกนะครับออกแม่นนะครับคอยมีลูกถีบทำลายจังหวะพอเข้าในนี่เวลาล็อกล็อกเหนียวเหลือเกินแล้วก็ตีได้เจ็บๆทั้งนั้นนะครับดูว่าตาต้าเล็กเองก็พยายามจะเดินแต่พอเข้าในนี่นะครับโอ้โหลูกล็อกนี่มันเห็นชัดครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วครับตาต้าพอหลักบุญครับ อ่ะหมัดกับศอก ต่อยโดนฟันโดนไหม อ่าถ้ามาตีเข่านี่ หลังลอยกระทงก็ดูน่าจะกินยอดธงไทยยากครับเพราะว่า เหลี่ยมจับนี่ไม่ได้เปรียบครับมวยเข่าถ้าจับไม่ได้เปรียบนี่ลำบากเลยครับ
อือหืออ่ะนี่ โอ้โหมามาทักทายของสูงเลยครับยอดธงไทยไฟแดง อ่ามาเหมือนกับตอนนี้ครับ ทางไฟแดงยอดธงไทยครับมาคุมเกมแล้วครับมารู้ตัวเหมือนว่าจะได้เปรียบแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะนี่เพิ่งอยู่ในช่วงยกสี่ปลายปลายยกครับยังมีโอกาสให้ตาต้าเล็กฝ่ายน้ำเงินแก้ตัวในยกสุดท้ายครับสามนาทีที่เหลือหมดยกสี่พักกันแป๊บเดียวครับ เนื้อเคล็ดขัดยอกพกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองขอบพระคุณบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยและบริษัทจงไทยเจียนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลโทรไปที่ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับตอนนี้หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยครับต้องขอบพระคุณครับ
ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับตาต้าเล็กเดินขยับเข้าไปนี่ยอดธงไทยก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจไม่รีบไม่ร้อนนะครับคุมเกมคุมจังหวะเอาไว้ได้หมดแล้วล่ะครับมีแข้งขวาคอยสกัดออกซ้ายออกขวามีลูกถีบนี่ทำลายจังหวะครับ
ดูว่ายกนี้ก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ตาต้าเล็ก พยายามจะต่อยหมัดวัดดวงวัดใจแล้วครับ ยอดธงไทยก็ใช้จังหวะฝีมือมีลูกถีบ โอ้ครบเครื่องเลยนะครับยอดธงไทยวันนี้ จังหวะฝีมือก็ถือว่าใช้ได้ส่วนในนี่มาหาเหลี่ยมดูครับ มาชิงจับได้เปรียบมวยเข่าด้วยครับยอดธงไทย
อ่ามีเวลาอีกประมาณครึ่งยก นี่ครับอ่านี่ครับอ่าซ้ายแตะซ้ายแตะขวาขวาอือหือแต่ดู ฝ่ายแดง ยอดธงไทยแกก็ ไม่ประมาทเลยครับดูครับ ดูตาตาเล็ก มาตอนนี้คิดอยู่ในหัวแล้วครับจะอาศัยจังหวะการออกหมัดที่ถนัด ถนีสักนิดนึงดูโอ้โหแต่ว่าดู กาดสูงเลยครับฝ่ายแดงยอดธงไทยครับ
ไม่ประมาทนะครับชกละเอียดด้วยนะครับถึงจะนำไปเยอะแล้วนี่กาดไม่ตกอาวุธมวยจุกจิกมีลูกถีบมีลูกขู่ด้วยอ่ะดูว่าบนเวทีนี่น่าจะสงบแล้วแหละครับแต่ก็ยังพยายามจะฮึดอยู่เหมือนกันนะครับตาต้าเล็ก ดูนะครับออกมาเต้นอีกแล้วครับเดินก็จริงจะทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแหละครับ
อีก สี่สิบห้า วิโดยประมาณนะครับ แล้วก็ฝากกับ เอฟ ซี ของเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ เอฟ ซี ของเสี่ยเดียเกียรติเพชรด้วยนะครับ ในวันจันทร์หน้านะครับจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ PETCHYINDEE ทอล์กในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาครับ พี่เดียเกียรติเพชรนะครับก็จะมาจัดรายการร่วมกับเสี่ยโบ๊ท PETCHYINDEE ด้วยนะครับ สิบสามนาฬิกานะครับทาง PETCHYINDEE ทอล์กครับไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage PETCHYINDEE มวยไทยครับก็ติดตามกันได้นะครับใครที่อยากจะดูคู่ไหนครับเกียรติเพชรปะทะ PETCHYINDEE PETCHYINDEE ปะทะเกียรติเพชรคู่ไหนนี่ก็ส่งข้อความไปพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะคู่นี้ก็รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับ คู่ที่สอง ในมวยรอบนะครับการแข่งขันมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้สมสมบูรณ์แบบทั้งคู่นะครับทั้งยอดธงไทยแล้วก็ตาต้าเล็ก ยังมีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้แพ้จะกลับบ้านเลยนะครับก็มีโอกาสแก้ตัวอยู่ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ตามสายตาตามอาวุธก็ไม่มีปัญหาครับยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนตาต้าเล็กพอหลักบุญไป ถือว่าเป็นนักชกอันตรายอีกคนหนึ่งในการแข่งขันมวยรอบครั้งนี้เลยครับเดี๋ยวพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่เดือดครับเจริญยศบูรณามวยไทยกับช้าง